สวัสดีครับผมวันนี้จะมาสอนวิธีการหมักปลานะครับ การหมักปลาหม้อปลากัดก่อนออกกัดครับ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับ ก่อนที่เราจะหมักปลา เราควรจะมีอุปกรณ์แล้วก็ ที่หมักปลาก่อนครับ อย่างเช่น เราจะต้องมีใบหูกวางงวงตาล หรือไม่ก็สีเสียดครับ ตามที่เราหามาได้ใบตองแห้งก็ได้ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อเราได้ใบหูกวางแล้ว เราก็ควรเอาไปล้างทำความสะอาดครับ ล้างให้สะอาดเพื่อจะฆ่าเชื้อครับ เมื่อเราหาขวดมาได้นะครับ หรือภาชนะสำหรับใส่ สำหรับการหมักปลาเราก็ใส่น้ำสะอาดลงไปครับ ใส่น้ำสะอาดให้พอประมาณครับ หลังจากนั้นเราก็นำใบหูกวางที่เราล้างสะอาดเอามาฉีกเป็น ชิ้นไม่ต้องเล็กมากครับ แต่ก็ไม่ใหญ่มากแล้วเราก็เอาใส่ลงไปในขวดครับ อ้าวโอเคครับ วันนี้ เป็นวันที่หนึ่งหลังจากการหมักปลามา1วันนะครับ วันนี้น้ำก็ สีก็จะเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ เดี๋ยววันที่2ผมจะมาอัปเดตอีกทีนะครับ วันนี้เป็นวันที่2นะครับสำหรับการหมักปลา เราจะสังเกตได้ว่า น้ำหมักจะสีดูเข้มกว่าเมื่อวานนะครับ สีมันจะเข้มกว่า นี่แหละครับการหมักปลา ก่อนออกกัด เพื่อให้เกล็ดของปลาจะได้ มีเกล็ดที่หนาครับ แล้วก็เพื่อนจะกัดไม่เข้าครับ โอ้ยครับเมื่อเราหมักปลาครบ7วันแล้วนะครับ หลังจากนี้ เป็นการที่เราต้องเลี้ยงปลาก่อนออกกัดครับผม เราได้เนื้อหนังที่ดีมาแล้ว หลังจากนี้ เราต้องไปเลี้ยงครับ ไปเลี้ยงก่อนจะออกกัด ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ ติดตามชมกัน ขอให้กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ